วันนี้เรามาตามดูผึ้งนะครับ นี่ผึ้ง ผึ้งมากินน้ำหวานดอกไม้ การหาอาหารของผึ้งนะฮะ อ๋อ มันก็จะบินไปตามดอก แต่ละดอก แล้วก็ไปดูดเอาน้ำหวาน เพื่อไปผสมทำเป็น ผึ้งของมันเอง นี่ฮะมันก็จะมุดเข้าไป เคยเห็นไหมครับ <laughs> ปกติแล้วผึ้งเนี่ยถ้าเราเข้าใกล้มันนะฮะถ้าเป็นรัง มันก็จะต่อยเราได้แต่พอมันออกมาหาอาหารแบบนี้ มันก็ไม่ทำอะไรเรา เห็นไหมฮะมันก็จะมุดเข้าไปในช่อ กลีบดอกไม้ เนื่องจากว่าตอนเช้าๆเนี่ย ดอกไม้ก็จะบาน ช่อก็จะเบ่งบานออกตอนเช้า พอดอกไม้เบ่งบานตอนเช้าผึ้งก็จะมาหา น้ำหวานมาหาหาอาหาร โดยการดูดน้ำหวาน เราจะเห็นภาพแบบนี้ตอนเช้าๆนะครับ ภาพตอนเช้าๆที่ดอกไม้ ออกดอกเบ่งบาน ถ้าหากว่าสังเกตดู ถ้าดอกไม้ ช่อไหน มันบานมากๆแสดงว่า มีผึ้งหลายตัวเข้าไปดูดเอาน้ำหวานไปแล้ว นะครับตัวอื่นก็จะไม่จะไม่มาดูดต่อ แต่ถ้าดอกไหนมันกำลังหุบอยู่ หรือผึ้งเพิ่งจะบานใหม่ๆเพิ่งจะบานใหม่ๆผึ้งจะเข้าไปดูดน้ำหวานต่อ นะครับนี่นี่คือธรรมชาติของผึ้งเลยนะครับ ในการหาอาหาร นี่นะฮะ เข้าไปดูดน้ำหวาน เห็นภาพบรรยากาศ ดอกไม้สวยๆนะเขาเรียกว่าดอกอะไรผมไม่แน่ใจนะไม่รู้จักว่าดอกอะไร แต่วันนี้พามาดูผึ้งนะฮะมาดูผึ้ง ดูดน้ำหวาน จากดอกไม้นะฮะ เนี่ย ก็จะเป็นน้ำหวานที่ แต่ละตัวผึ้งแต่ละตัว มาหาอาหารนะฮะโดยการดูดน้ำหวาน แล้วก็ไปสะสมในรังผึ้ง ก็จะหาอาหารอย่างนี้ทุกวันนะนะครับ บินเข้าบินออกรังของมัน เชื่อว่า รังผึ้งเนี่ยน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้ นะครับเพราะว่าโดยปกติแล้ว การหาอาหารของผึ้งนั้น จะหาไม่ไกลจากรังของมันนะครับ นี่ <laughs> นะฮะ ครับเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับที่ หน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้พามาดู ผึ้งนะฮะผึ้งเยอะเลยนะฮะ <laughs> สังเกตด้วยสายตา นะครับ เป็นต้นดอกไม้นะครับอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นี่เอง นะครับนี่ ดอกคูณก็ กำลังออกดอกสวยงามนะในช่วงหน้าแล้ง เห็นไหมครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ ทาง ช่อง YouTube Channel นักข่าวสุรินทร์นะครับขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ